อืมต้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 มดีๆมันรู้สึกกระเปีย มัน นั่นแล้วเขากะ วิธีต้มต้มผักขี้เหล็กแต่แรกไม่ใช่ต้มผักขี้เหล็กเขาต้ม เขาต้มเขาจะให้มันจืดบ่ให้มันขมหลายเขาเอาใบหมักม่วงใส่ใบม่วงใส่พร้อมกับต้ม ต้มสองน้ำพอต้มสองน้ำแล้วเขากะมันยินน้ำออก ยินน้ำออกเขาปั้นผักขี้เหล็กออกปั้นผักขี้เหล็กไว้แต่มันเขาก็ไปย่องอย่างนางย่องอย่างนางนางปั๊บพอค้นกับผักขี้เหล็กที่เขาต้มไว้เรียบร้อยเตรียมเตรียมที่แกงเขาก็มาแกงเขาก็มาข้างไฟ เอาแกงใส่หัวไชไคร้ใบมะกรูดพริก ถ้าเขาสิแกงใส่กะทิถ้าเขาแกงถ้าเขาบ่แกงใส่กะทิเขาก็แกงเลยนี่เป็นเนี่ยใส่เครื่องปรุงใส่อย่างถ้ามันเดือดอย่างแล้วก็ใส่เครื่องปรุงใส่ปลาร้าใส่อย่างเรียบร้อย เออถ้ามันสิแซ่บเขาก็ปรุงเอาสิแซ่บจังไดเขาก็ปรุง ถ้าเขาสิใส่กะทิเขาก็คั่นน้ำกะทิแล้วเขาก็มาเรียบไปเลย
อ่า
ข้างไว้จนกว่ามันสิเดือด มันเดือดแล้วเนาะ ถ้าเขามักมันหมูเออถ้าเขามักกากหมูเขาเอากากหมูใส่
อะไร
หอมใส่
นี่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 
เพราะมันสุกกว่าทุกอันทุกแนวแล้ว
เอาใส่นี้อันนี้ไม่ได้ เก็บไว้
ไข่นี้ไข่นี้ไข่กลาง ไข่
อ่ะ เอาสองตัว ตัวไหนขยัน
โอเคเสร็จ
เรารับลูกหน่อย
ไก่เขาก็ใส่แล้ว เออกากไก่ก็สุกแล้วพองขึ้นมาแล้ว วันนี้ ถ้าเขาอยากใส่ อีกอย่างหนึ่ง
ให้หนูว่าเขา ให้หนูว่าเขาให้หนูว่าเขา
โอเค
เร็วครับ
เดี๋ยวทีนะ เอา ไปใส่เอาของมันเร็ว
ไข่อะไรครับ